หนึ่งแฮชแท็กวันนี้ก็จะเป็นแฮชแท็กของ EFM FANDOM X พลคนคิ้ว เข้าไปฝากความรู้สึกกันได้ในนั้นนะคะ แล้วก็จะบอกว่าน้องพลเป็นศิลปินคนแรกเลยตั้งแต่นั้นทำ EFM FANDOM มานะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ที่ capture นะคะ หน้าจอที่มีรูปดีเจอยู่นะคะ แล้วก็บอกว่าดีเจพี่แนนสู้ๆครับ <laughs> น่ารักจังเลย สวัสดีน้องพลด้วยนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวช่วงเวลาต่อจากนี้ พลรอฟังได้เลย เพราะว่าแนนเชื่อว่ามีคนรักน้องพลเยอะมากนะคะ ด้วยความที่เป็นหนุ่มหน้าหวาน signature ของน้องเนี่ยก็คือฟันกระต่ายมหาเสน่ห์ <laughs> ที่หลายคนเนี่ยเอ็นดู แล้วก็แอบเข้าไปส่องใน ไอ จี น้องนะคะ มีโพสต์รูปตอนเด็กๆ แล้วน้องก็บอกว่าฟันหน้าน้องเนี่ยพร้อมไฟมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะ เอ่อ มันน่ารักจนกระทั่งมันกลายเป็นอีโมจิสัญลักษณ์ด้อมที่เป็นตัวแทนของพลไปเลย แล้วก็แฟนๆเนี่ยก็จะเรียกน้องว่าคุมกระต่ายบ้างน้องกระต่ายเจ้ากระต่ายน้อยอะไรแบบนี้นะคะ รวมไปถึงเอ่ออย่างที่บอกไปว่าแฮชแท็กพลคนคิ้วก็จะเป็นหนึ่งแฮชแท็กที่ติดแล้วก็พูดถึงน้องเวลาที่มีใครเนี่ยเอ่ออยากจะเห็นความน่ารักความน่าหวานความคิ้วของน้องนะคะ ส่วนชื่อจริงๆของแฟนคลับเนี่ยอย่างไม่เป็นทางการนะคะ ก็จะมีเป็นทีมทีมต่างๆ มากกว่าคุณผู้ฟัง จะมีทีมแม่ไม่จริงนะคะ <laughs> ทีมแฟน ทีมพี่น้อง ทีมสมี ทีมมอเยีย อย่างนี้นะคะ แล้วก็เพลงประจำด้อมเนี่ยยังไม่ได้เคาะนะ แต่ว่าคือเขาบอกว่าทุกครั้งที่ฟังเพลงของวง บี ที เอส เนี่ยนะคะ ก็จะนึกถึงพลตลอด เพราะว่าน้องพลก็ชอบ บี ที เอส มากๆด้วยนะคะ ชาวพลเองเป็นหนึ่งในห้าผู้ชนะในโครงการ Superboy Project นะคะ มีผลงานทั้งโฆษณาน้ำอัดลม พระเอก เอ็ม วี ภาพยนตร์นะคะ แล้วก็ปัจจุบัน Gen Y The Series ที่รับบท เอ่อ ไผ่นะคะ ในซีซั่นสอง หรือว่าน้องไผ่ผู้น่ารักของหมอกิจ หมอกิจก็รับบทโดยคอปเตอร์ เอส บี ไฟว์ นั่นเองนะคะ นอกจากนี้เนี่ยมีแฟนคลับเขาก็ซิบมานะ บอกว่าน้องพลเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าเวลาตั้งใจทำอะไรแล้วก็จะต้องทำให้ถึงที่สุดนะคะ แล้วก็เวลาที่เอ่อเขาเขินเนี่ยเขาก็จะแบบว่าหูเขาจะแดงมากๆ ไปต่อไม่เป็นเลยทีเดียวนะ ส่วนความใส่ใจนะผู้ฟังแนนเห็นได้เลยนะเนี่ย ตอนที่ดูไล่ดูแท็กของ EFM FANDOM X พลคนคิ้วของเราอยู่เนี่ย ก็จะเห็นน้องพลเขาไล่ไปกดหัวใจให้กับทวีตที่แฟนๆทวีตถึงเขาด้วยนะคะ น่ารักขนาดนี้นะผู้ฟัง นั้นว่าเดี๋ยวมาฟังนะคะ เอ่อ หนึ่งตัวแทนจากแฟนคลับของเขาดีกว่าที่จะมาพูดถึงความน่ารักของน้องเขาเพิ่มเติมนะคะ แต่ว่าให้เวลาเตรียมตัวหนึ่งเพลงกันละกันหลังเพลงนี้มารับสายกันเดี๋ยวเราลองมาวัดกันดูดีกว่าว่าแฟนคลับที่โทรเข้ามาวันนี้เนี่ยนะคะ จะสามารถอวยยศให้กับศิลปินเขาได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ สวัสดีคุณพลอยลี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณพลอยลี่มาจากทีมไหนคะ
ทีมแฟนค่ะ
ทีมไหนนะ
ทีมแฟนค่ะ
ทีมแฟน ทีมแฟนนี่คือมีเราคนเดียวหรือเปล่า ทำไมไม่เห็นมีชื่อทีมนี้ในข้อมูล เออมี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 ทีมแฟน ทีมแฟน โอเค ทีมแฟนเนาะอ่ะ
ค่ะ
คุณพอยลี่ค่ะ อะไรทำให้เราตกลงปรงใจเข้ามาเป็นทีมแฟนของน้องพลคนคิ้วคะ
คือเขาเป็นคนน่ารักร่าเริงตลอดเวลาค่ะ แล้วเวลาที่เขาอยู่ใกล้คนอื่นอะมันจะทำให้คนอื่นเขาแบบมีความสุขไปด้วย เวลาที่เราได้ดูผลงานนะคะ ตอนแรกเราได้ดูผลงานเราก็ชอบในตัวผลงานของเขา
ค่ะ
แต่พอเราได้มาเจอตัวจริงเขาอะเรารู้เลยว่าทำไมแฟนคลับถึงรักเขามากอะค่ะ
อืม
คือเขาเป็นคนที่สดใสร่าเริง เราหน้าบึ้งไปอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะรู้ทันทีว่าเราแบบเครียดอะไรไปอย่างเงี้ย เขาจะแบบว่าเป็นอะไร ไหนไม่เห็นยิ้มเลยอะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้เราเหมือนกับทุกครั้งที่เราไปเจอเขาหรือว่าได้ดูเขาว่าเหมือนเราเติมความสุขให้กับตัวเองอะค่ะ
อืม น่ารักจังเลยนะคะ แล้วก็เห็นเขาบอกว่าน้องพลเนี่ยเขาแอบซุ่มอยู่ในไลน์กลุ่มบ้าน แล้วก็เคยโป๊ะพูดกลางไลฟ์สดของสื่อหนึ่งเองว่าเขาซุ่มอยู่ อันนี้คุณพลอยลี่ได้อยู่ในเหตุการณ์นี้ไหมคะ
เออได้อยู่ค่ะ เขาจะชอบโป๊ะตลอดเวลาอยู่แล้วค่ะ แบบอย่างเช่นในกลุ่มเขาเขาสมมุติเขาลงรูปในไอจีอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วเราก็จะบอกว่าอ้วนจังเลยอะไรอย่างเงี้ยกินเยอะแล้วเขาก็อยู่ดีๆเขาก็มาทวิตนะว่าเห็นนะว่าบ่นว่าเขาอ้วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอแบบแฟนคลับบอกว่าอยู่ในกลุ่มเหรอไม่ได้อยู่ในกลุ่ม
อา
แต่ทุกอย่างที่พูดในกลุ่มคือเขารู้หมดเลยค่ะ
นี่นี่นี่พลฟังไว้นะ เราอย่าโป๊ะนะ เออ แต่ว่าน้องเป็นคนชอบทานมากเลยใช่ไหมคะ ถึงขนาดที่เขามีเพจ แล้วก็มีไอจีขายขนม เมื่อกี้แอบเข้าไปดูน่ากินมากหลายอย่างเลย
ใช่ค่ะ พี่พลเป็นคนที่ชอบกินขนมชอบกินทุกอย่างที่อ้วน
<chuckles>
คือคือไม่ว่าจะเป็นชานมขนมไทย หรืออะไร เอาพูดง่ายๆว่าซื้ออะไรไปให้เขาเขาก็กินหมดทุกอย่างเลยอะค่ะ
อืม ก็มันอร่อยอะเนาะ ของที่แบบน้องเขาชอบกินแต่ละอย่าง แล้วเห็นเขาทำเค้กเองด้วยเหรอคะน้องพล
ใช่ใช่ค่ะเอ่ออันนั้นเค้กออกรายการค่ะ แต่ว่าที่ร้านที่เขาทำจะเป็นพวกคุกกี้หรือว่าคอนเฟกอะไรเงี้ยค่ะอยากจะบอกว่าอร่อยมากพี่ดีดีเจแนนต้องลองไปแบบสั่งซื้อสักครั้งหนึ่งค่ะ
<chuckles> อืม ขายของเลยหนึ่ง แล้วน้องพลเขาทำเองไหมอะ หรือว่าเห็นบอกว่ามีแบบอันนี้คือทำร่วมกับพี่สาว
ใช่ค่ะ คือเขาทำเองค่ะ สามารถติดตามได้ในเอ่อ follow me by พี พี เลยค่ะใน ไอ จี คือพี่พลถ้าเกิดเขาว่างไม่ได้แบบมีงาน เขาก็จะแบบว่าเข้าครัวทำออเดอร์เองทั้งหมดเลยนั่งแพ็คเองอะไรเงี้ยค่ะ
อ
ทำทุกอืย่างเองหมดเลย
ม ขยันจังเลย แล้วก็นอกจากร้านขนมแล้วมีร้านเสื้อผ้าด้วย
ใช่ค่ะ เป็นร้าน เฮฟเลนพีค่ะ เป็นแบบว่าเสื้อแบรนด์ที่พี่พงก็ออกแบบเองเหมือนกัน
อืม อื
เป็นลายกระต่ายน่ารักน่ารัก
ม นะคะ ส่วนงานแฟนมีตติงล่ะคะ ครั้งแรกที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้ แต่ว่าต้องเลื่อนแล้วใช่ไหมล่ะคุณพลอยลี่
ใช่ค่ะไม่โอ้โหคือเราเฝ้ารอตั้งแต่แบบปีที่แล้วที่แบบจะมีจัดเราก็เฝ้ารอว่าเราอยากไปเราแบบอยากไปดูการแสดงอยากไปดูแบบอยากคือเป็นมิตรคือตัวตนของเขาอะค่ะ คืออยากไปดู
อืม
แต่ก็กลายเป็นว่าไม่ได้ดูก็คืออยากจะบอกว่ารอไม่ว่าแบบจะรอจบโควิดหรือรออีกนานแค่ไหนเราก็จะรอที่จะไปงานนี้ที่พลนะคะ
นี่ น่ารักจังเลย เออ แล้วนอกจากผลงานที่เราพูดกันไปเนี่ย ไม่ว่าจะขายเพจ เอ่อ ไอจีขายขนมนะคะ ขายเสื้อผ้าแล้วเนี่ยนะคะ แล้วก็งานแฟนมีตติงที่เราคงจะต้องรอไปอีกสักระยะหนึ่งเหมือนกัน มีผลงานอื่น ๆ ของน้องพลที่คุณพลอยลี่จากทีมแฟนอยากจะฝากไว้ตรงนี้ไหมคะ?
เอ่อมีซีรีส์ Gen Y The เอ่อเป็น Gen Y The Series ซีซั่นสองค่ะ
อืม
พี่พลจะรับบทเป็นน้องน้องไผ่
อือฮึ
ค่ะ แล้วก็ถ้ามีอัปเดตงานเพิ่มเติมก็จะสามารถติดตามได้ทางเพจ
อืม
Star Hunter Entertainment เลยค่ะ
โอเค เอ่อ นอกจากเรื่องของความ <tsk> เขาเรียกว่าอะไรอะ เห็นบอกว่าน้องพลน่ะดูแลตัวเองมาก เข้าฟิตเนสบ่อย มีวินัย ฟิตหุ่น แต่ว่าก็ชอบบ่นเรื่องของความอ้วน สุดท้ายแล้วมันมีอะไรที่รู้สึกว่าน้องเขายังเหมือน <tsk> ยังเป็นเป้าหมายที่ยังทำไม่ได้ไหม คุณพลอยลี่พอทราบไหมคะ?
คือเป้าหมายของเขาก็คือการที่ถ้าถ้าถ้าในตัวหนูที่หนูคิดนะคะเขาก็คงคาดคือทุกวันนะคะ
อืม
เขาก็ตั้งใจทำทุกวันนี้ให้ดีที่สุด พยายามเพื่อตัวเอง พยายามเพื่อครอบครัว พยายามเพื่อแฟนคลับ คือความฝันของเขาก็คือการได้อยู่บนเส้นทางนี้แหละค่ะ การที่เขาจะประสบความสำเร็จ
อืม
ไม่ใช่ว่าเพราะตัวเขาเองด้วย แต่ว่าเป็นเป็นเพราะว่าเขาอยากสำเร็จเพื่อครอบครัวของเขา เพื่อเพื่อแฟนทุกทุกวันนี้ก็เพื่อแฟนคลับด้วยเพื่อครอบครัว
อืม
มันคือเขาแบกรับกับความความแบบที่เขาจะต้องเป็นนะคะทุกวันนี้ก็เลยแบบรู้สึกว่าอยากให้กำลังใจเขาเหมือนกัน
อืม โอเค งั้นเปิดพื้นที่ตรงนี้เต็มที่เลยให้คุณพลอยลี่ ที่ได้เล่าความประทับใจไปแล้วอะเนาะว่า เขาเป็นคนที่น่ารักกับแฟนคลับ เป็นคนที่คอยเป็นพลังบวก ทัศนคติดีเสมอ ๆ ให้กับแฟนคลับ ตรงนี้อยากจะบอกอะไรกับ เอ่อ น้องพล ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าคำขอบคุณนะคะ หรือว่าแบบฝากความคิดถึง ฝากกำลังใจอะไรเต็มที่เลยคุณพลอยลี่
ค่ะขอบคุณค่ะ คืออยากจะบอกพี่พลนะคะ ว่าทุกครั้งที่แฟนคลับได้เจอพี่พลน่ะ เราจะได้พลังบวกกลับมาเสมอ เราจะได้รอยยิ้มจากพี่พลกลับมาเสมอ ไม่ว่าพี่พลจะเหนื่อยหรือจะอะไร พี่พลจะยิ้มให้เราทุกครั้ง เราขอบคุณมากเลยค่ะ แล้วเราอยากจะบอกว่าอยากให้พี่พลสู้ๆนะคะ คือ อยากให้พี่พลสู้ตามความฝันต่อไปอะค่ะ เรารู้ว่าระหว่างพี่พลมีความฝันแล้วระหว่างทางที่เดินอะมันอาจจะมีอุปสรรคหรืออาจจะทำให้พี่พลท้อ แต่อยากให้รู้ว่าทุกครั้งที่ก้าวเดินไปอะเราจะก้าวเดินไปพร้อมพี่พล ไม่ว่าพี่พลจะอยู่จุดๆไหน ไม่ว่าพี่พลจะหันหน้าไปทางไหนก็จะเจอพวกเราอยู่ ก็คืออยากให้พี่พลสู้ๆรักพี่พลนะคะ
นี่ รักพี่พลนะคะ โอ้โฮ ไม่เสียชื่อที่เป็นตัวแทนทีมแฟนจริง ๆ แนนเห็นใน แฮชแท็ก EFM FANDOM X พลคนคิ้วอะ มันมีแบบว่าเหมือนเป็น info card ของน้องพล แล้วเขาก็ เอ่อ ไล่เลยนะว่าเกิดวันไหนเรียนอะไร อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เห็นบอกว่าความฝันครั้งหนึ่งอยากจะมีคอนเสิร์ตที่ Impact Impact Arena เมืองทองธานี
ใช่ค่ะ
เออ ก็ขอให้แบบว่าน้องได้ประสบความสำเร็จนะ แล้วก็มีอีกหนึ่งฉายาก่อนไปต้องขอถามก่อน เพราะมันค้างคาใจมาก ฉายาพลนิกาคืออะไรมาจากไหนอะคุณพลอยลี่
คนนิกาก็เหมือนกับว่า คือความน่ารักของเขาอะค่ะ อย่างธนพลคือมันเป็นฉายาอย่างเช่น อย่างถ้าถ้าเป็นชื่อเป็นเหมือนคล้ายๆชื่อผู้ชายชื่อผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างของพลแบบว่าชื่อแบบออกน่ารักน่ารักแบบเราก็ตั้งให้ว่าพลนิกาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม <chuckles> โอเค
น่ารัก
ถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นธนพล
ใช่ใช่ค่ะเป็นแบบแมนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อา โอเค ดังนั้นวันนี้ไม่ว่าจะเป็นธนพลหรือว่าพลนิกา คุณพลอยลี่มี หนึ่ง เพลงที่อยากจะให้เขาด้วย
ค่ะ
นั่นคือเพลง
ของขวัญค่ะ
ของขวัญจาก Musketeer นะคะ ขอบคุณคุณพลอยลี่มาก ๆ นะคะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
มีเรื่องราวมากมาย ที่ไม่มีใครได้ฟัง คำพูดนับ